มันมีความจำเป็นจริงๆก็จำกัดสถานที่รบ มันหมายความว่าสงครามใหญ่นะไม่มีใครเข้ามาในประเทศไทย พวกที่เขาตีกันเขาตีกันทางโน้น เขาไม่ตีมาทางนี้เขาอาจจะตีไปทางยุโรปตีไปทางอเมริกาเขาไม่ตีมาถึงประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยก็ต้องมีส่วนร่วม ในความทุกข์ที่เกิดจากสงคราม แต่นี้ในเมื่อเขาไม่ตีเข้ามาถึงเราก็มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดว่าตีเล็กมีนะ ตีใหญ่ได้ไม่มีมีแต่ตีเล็กก่อกวน สงครามก่อกวนจะมีเป็นของธรรมดา <coughs> ทางนี้ก็ต้องเชื่อความสามารถของรัฐบาลและทหาร ตำรวจ เราสามารถจะควบคุมความสงบสุขไว้ได้ เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นจะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะสามารถปราบปรามได้ ถ้าถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมีใช้รังสีต่างๆก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องเล็กๆพระพุทธศาสนาป้องกันได้แน่อันนี้ขอยืนยัน จะเป็นนิวตรอนนิวเคลียร์นิวอะไรก็ตามเถอะ ขอยืนยันว่าพุทธศาสนาป้องกันได้แน่ แต่ว่าทั้งนี้ท่านหลายต้องไปหาจากพระที่เป็นนักปฏิบัติทางด้านจิตใจ ที่ท่านเข้าถึงฌานโลกีทรงตัวและทรงตัวแล้วก็ทรงความเป็นปัญญา ถ้าถามว่าเวลานี้จะหาที่ไหนก็ขอตอบว่าเวลานี้จะเพิ่งหา อาจจะมีอยู่ที่ไหนบ้างก็ได้แต่ไม่มีใครเขาบอกกัน ถ้าถึงเวลานั้นจะปรากฏตนเอง ท่านจะแสดงออกมาเห็นความปลอดภัยว่าท่านสามารถจะป้องกันได้ ถ้าท่านองค์ไหนจะเป็นพระก็ดีจะเป็นฆราวาสก็ดีไม่ใช่หมายความว่าพระเสมอไป ฆราวาสที่มีความสามารถก็มีมาก ก็สามารถจะป้องกันได้สามารถจะทำได้ก็พึ่งท่านนั้น ท่านต้องให้เป็นที่พึ่งแน่นอนเพราะทั้งนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเราทั้งหลาย ตายกันหมดท่านก็ตายเหมือนกันท่านอดตาย เพราะว่าท่านอาศัยพวกเรากิน พวกเราหากินหาใช้เหลือแล้วก็ให้ท่านจะสมมติว่าถ้าพระบิณฑบาตแล้วก็ถวายพระ ถ้าจะบ้านอดแต่บ้านตายหมดพระก็ตายเพราะไม่มีใครจะให้ ข้อนี้ฉันใดเวลานั้นก็ตามท่านที่ทรงอภิญญา จะเป็นพระก็ตามจะเป็นฆราวาสก็ตามไม่มีใครปกปิดความสามารถ สามารถจะป้องกันรังสีต่างๆได้ และป้องกันสรรพาวุธได้ตามกำลัง ถ้าบุคคลที่ต้องตายไปบ้างก็ต้องหมายถึงว่าบุคคลที่มีอายุถึงอายุไข บุคคลที่มีอายุถึงอายุไขนี่เราป้องกันไม่ได้ มันมีความจำเป็น คนประเภทนี้จะรบก็ตายไม่รบก็ตายนอนเฉยๆก็ตายกินข้าวอยู่ก็ตายนอนหลับก็ตายคุยกันก็ตายเพราะถึงอายุไข เวลานั้นมันต้องตาย ก็เราความว่า ประเทศไทยไม่ต้องหนักใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าไว้ ความดีที่พระเจ้าให้ไว้ก็มีสี่อย่างเอาสักสองสี่ จะให้เป็นการใบ้หวยเลยนะ สี่ที่หนึ่งก็เอาอย่างง่ายๆคือสังหวัตถุสี่ คือหนึ่งทานการให้มีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเข้าไว้สร้างความรักขึ้นมาจะสร้างศัตรู การให้ทานนี่เป็นการทำลายล้างศัตรูไม่เกิดศัตรูขึ้นมา เพราะเราบุคคลผู้รับยอมรักเป็นบุคคลผู้ให้ รายการที่สองปิยวาจาพูดดี พูดให้คนที่รับฟังมีความสุขจากคำพูดของท่าน เขาก็จะรักเรา ในเมื่อเขารักเราเราก็มีความสุข ประการที่สามช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ถ้าเขาเกินวิสัยเราช่วยเขาก็จะเกิดความรัก ประการที่สี่เราไม่ถือตัวไม่ถือตน การไม่ถือตัวไม่ถือตนจะเป็นปัจจัยเกิดความรักอันนี้เป็นความดีที่พระเจ้าให้ไว้เป็นอันดับแรก รักษากฎสี่ประการนี้ได้บรรดาท่านทั้งหลาย เราจะมีแต่คนรักเราจะไม่มีคนเกลียด นี่ก็ถ้าถามว่าในเมื่อเขาประกาศสงครามกันเขาไม่รู้จักกันเขายิงจรวดมาจะทำยังไงมันก็เป็นของไม่ยาก เขาจะยิงมาหรือไม่ยิงมาแล้วก็ภาวนาพุทโธไว้ จิตใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยตรง สิ่งใดที่พระเจ้าทำไว้ท่านให้ไว้เรานับถือด้วยความจริงใจ สิ่งนั้นท่านทั้งหลาย จะป้องกันอันตรายท่านได้อย่างแน่นอน และประการต่อไปอีกสี่อย่าง อีกสี่อย่างก็คือพรหมวิหารสี่เมตตาความรัก สร้างความรักทำจิตเกิดความรักทั้งคนและสัตว์ทั้งโลก ถือว่าเราเป็นมิตรกัน ในการสงสารการที่สองมีความสงสารคอยเกื้อกูลกันไว้เสมอ อย่าเห็นแก่ตัว ในการที่สามยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีไม่อิจฉาริษยาใคร ประการที่ห้าเมื่อบุคคลนั้นถึงอายุไขต้องตายเพราะอาวุธ ต้องตายตามกาลเวลาแล้วก็วางเฉย ในเมื่อมีความดีอีกสี่ประการอย่างนี้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะปลอดภัย อย่าลืมว่าสังหาวัตถุสี่เป็นความดีเล็กน้อยความดีขั้นต้น พรหมวิหารสี่เป็นความดีสูงสุดคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุตตามีจิตอ่อนโยน เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วยอุเบกขาวางเฉยเมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้นไม่สามารถจะยับยั้งได้ก็ทำใจวางเฉยไม่ดิ้นรน ยอมรับความเป็นจริง นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเวลาเหลือประมาณ5 นาที ก็คุยกันไปคุยมาย้อนถึงสงครามโลกครั้งที่สองอีกสักนิดหนึ่ง ว่าทำไมถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้นคนไทยจะมีความมั่นคงในพุทธศาสนามากขึ้น จะชี้ตัวอย่างเห็นสักอย่างหนึ่งเพราะสมัยนั้นผู้พูดอยู่ในกรุงเทพ ถ้าวันใดถ้า คืนใดถ้ามีปกติเครื่องบินไม่มาทิ้งระเบิด ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนเช้าไปบิณฑบาตเวลานั้นคนหนีระเบิดกันมาบ้านนอกกันมากมาต่างจังหวัดกันมาก คนใส่บาตรมีน้อยพอกินแค่เช้าเพลไม่พอกิน แต่ว่าบังเอิญคืนไหนถ้ามีเครื่องบินมาทิ้งมาโจมตีทิ้งระเบิด เวลาเช้าไปบิณฑบาตปรากฏว่ามีคนใส่บาตรมากเป็นพิเศษ ไปไม่ทันถึงครึ่งทางก็เต็มบาตร ยามปกติไปจนสุดทางแล้วก็เดินทางกลับยังไม่ถึงครึ่งบาตร แต่คืนไหนมีเครื่องบินมาโจมตีคืนนั้นต้องเช้ามีคนทำบุญกันมาก เห็นว่าคนที่มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราใกล้ความตายไม่มีความประมาท คือเขาจะถือว่าเป็นการฉลองชีวิตที่เกิดใหม่ จากการโจมตีของข้าศึก ข้าศึกทิ้งทั้งระเบิดก็ทิ้งยิงกราดที่ระปืนกลก็ยิง แต่เขาก็ปลอดภัยจึงทำบุญกันใหญ่ ข้อนี้ฉันใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในเมื่อสงครามใหญ่มันเกิดขึ้นเป็นสงครามที่น่ากลัว อาวุธในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองถือว่าเป็นอาวุธดีนั่นน่ะเป็นสมัยล้าสมัยไปแล้ว เครื่องบินสมัยนั้นเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดเวลานี้เขาเลิกใช้แล้ว เครื่องบินสมัยใหม่เขาดีกว่าสมัยนั้นมาก อาวุธที่ใช้ใหม่ดีกว่าอาวุธสมัยนั้นมาก ทีนี้ก็ไม่การสงครามเกิดขึ้นข่าวคราวก็ย่อมถึงกันเวลานี้มีทั้งวิทยุมีทั้งโทรทัศน์ ถ่ายทอดจากดาวเทียมเราสามารถจะเห็นภาพได้ ในเมื่อเห็นการสูญเสียความตายเกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นจิตใจก็เริ่มเป็นกุศล เวลานั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็จะมีความมั่นคงในพุทธศาสนามากขึ้นเพราะกลัวตาย สำหรับอีกด้านหนึ่งท่านนักปฏิบัติที่เจริญสมาธิจิต ก็จะเร่งรัดตัวเอง ให้ทำสมาธิให้ดีขึ้นโดยหวังอย่างเดียวว่าถ้าตายแล้วไม่ขอเกิดใหม่ อย่างเลวที่สุดตายจากความเป็นคนไปสวรรค์ก็เอา แต่ถ้าดีกว่านั้นไปเป็นพรหมก็ดี ถ้าดีกว่านั้นไปนิพพานได้ก็ดีถ้าจะเร่งรัดตัวเองไอ้การเร่งรัดตัวเองประเภทนี้ กำลังใจก็จะเป็นสมาธิที่สุดอภิญญาก็จะเกิด ในเมื่ออภิญญาเกิดก็จะใช้ผลของอภิญญาและญาณต่างๆที่ได้จากสมาธิและวิปัสสนาญาณ เอามาช่วยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้มีความสุขปลอดภัย เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองดูเวลาก็เหลือเวลานาทีเศษในตอนนี้ก็ขอสรุปว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เตรียมตัวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่าหนึ่งเราจะบูชาพระทุกวัน นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนหลับ ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้าคือบูชาพระบูชาพระถ้าว่าอย่างอื่นไม่ได้ก็ว่านะโมตัสสะสามหน ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าจริง ถ้าว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แค่นี้ทุกก่อนหลับและตื่นใหม่ๆทุกวันบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านจะปลอดภัยและจะมีความร่ำรวย วันนี้